เข้ามาเตือน
ค่ะ
ว่ามันมีผู้อื่นเข้าหน้าจอของคุณ ซึ่งเพจในอาร์มเนี่ยเขาระบุว่า แปลว่า Google เขาเตือนแล้วนะ
อืม
สิ่งที่ต้องทำก็คือเกรงว่ากำลังจะมีคนรีโมทเครื่องของเราเดี๋ยวปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดมันดูดข้อมูลหรือไม่อย่างนั้นมันอาจจะโอนเงินนะ
ค่ะ
อันนี้คิดต่อให้อ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือเปิด Airplane Mode แล้วปิด Wi-Fi แล้วไล่หาดูแอปแปลกๆแล้วลบทิ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่โดยเฉพาะถ้าไปเจอแอปไหนขอสิทธิ์รีโมท
อันนั้นน่ะลบทิ้งไปเลยค่ะ
คุณอาร์มเพจในอาร์มใช่ไหม
ค่ะ
โพสต์เตือนภัยโซเชียลว่าถ้ามีข้อความขึ้นเตือนแบบนี้ เสี่ยงจะโดนมิจฉาชีพดูดข้อมูล เงินเกลี้ยงบัญชี ข้อความเนี่ยมันจะขึ้นมาเหมือนในโทรศัพท์ว่าจู่ๆมันจะเด้งขึ้นมาว่ายังไง
มีผู้อื่นเข้าถึงหน้าจอของคุณ แล้วก็จะบอกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณไม่ได้แชร์หน้าจอโดยใช้จุดๆๆๆให้หยุดและถอนการติดตั้งแอปนี้ จากนั้นให้รีสตาร์ทโทรศัพท์ แล้วก็บอกว่า Google ได้ซ่อนเนื้อหาที่ละเอียดอ่อนของคุณเพื่อความปลอดภัยแล้ว คือในคุณอาร์มเนี่ยค่ะในเพจเนี้ยบอกว่ากลุ่มหลังบ้านบอกว่าถ้ามือถือขึ้นแบบนี้ แสดงว่า Google กำลังพยายามเตือนเราว่ามีคนรีโมทเครื่องเราอยู่ครับ ก็คือมีคนคุมมือถือเราจากระยะไกล
อันนี้ ก็แปลว่าต้องมีการแอบมาติดตั้งอะไรใช่ไหม
ซึ่งอันเนี้ยค่ะเพจในอาร์มบอกถ้าขึ้นแบบนี้แทบจะมั่นใจได้เลยว่าโดนแล้วครับ ก็คือมีคนติดตั้งแอปโจรในมือถือของเรา
แต่ Google เขาป้องกันไว้ให้เราชั้นหนึ่งหรอ
ค่ะ
วิธีแก้เกมเอาวิธีแก้ปัญหาทำไง
แก้เบื้องต้นก็คือให้เปิด Airplane Mode แล้วก็ปิด Wi-Fi เสร็จแล้วหาแอปแปลกๆ จากนั้นให้ลบแอปทิ้งค่ะ หรือไม่ก็เข้าไปที่เมนู Accessibility แล้วก็ดูว่าแอปไหนที่ขอสิทธิ์รีโมทก็คือแอปไหนที่ขอใช้สิทธิ์ควบคุมจากระยะไกล และให้ลบทิ้งทันทีค่ะ และถ้ารู้ว่าแอปไหนทำแบบนี้ให้ช่วยกันถ่ายรูปมาด้วยจะได้แชร์ต่อๆกัน
คือ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือเปิด Airplane Mode แล้วปิด Wi-Fi แล้วไล่หาดูแอปแปลกๆแล้วลบทิ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่โดยเฉพาะถ้าไปเจอแอปไหนขอสิทธิ์รีโมท
อันนั้นลบทิ้งไปเลยค่ะ
อันนี้เนี่ยเบื้องต้นออกมาแบบนี้และต่อมาผมก็ต้องถือว่ายืนยันเพราะว่าสืบนครบาลเขาออกมาเตือนลักษณะเดียวกันเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ ข้อความแบบเดียวกันเลยที่ระบุว่ามีผู้อื่นเข้าถึงหน้าจอของคุณเนี่ยค่ะ อันนี้คือ Google กำลังพยายามเตือนเราอยู่นะคะ แล้วก็วิธีแก้เบื้องต้นเนี่ยทางสืบนครบาลเขาก็บอกแบบเดียวกันกับทางเพจในอาร์มนั่นแหละค่ะ ก็คือให้เปิดโหมดเครื่องบิน แล้วก็ปิด Wi-Fi จากนั้นให้หาแอปแปลกๆ แล้วก็ให้ถอนการติดตั้ง หรือไม่ก็